สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้เป็นมีสินค้าใหม่นำเสนอค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L สองแปดศูนย์แปด ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด ยี่สิบเก้า แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เป็นดีเซล สาม สูบนะคะ ตัวนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี สองเพลา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี ค่ะ กับสินค้าใหม่ของเรานะคะ ช้างส้มคันงาม ตัวแกร่งจากแดนญี่ปุ่นนะคะสำหรับคันนี้ L สองแปดศูนย์แปด ค่ะ รถสภาพสวยนะคะ สมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะ คันนี้มาพร้อมกับผานพวนนะคะ ติดตั้งอุปกรณ์ด้านหลังเป็นผานไถนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ รถสภาพสวยๆ พร้อมใช้พร้อมไถไร่ไถนาได้เลยนะคะ กับสินค้าใหม่ของเราค่ะ รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L สองแปดศูนย์แปด คันนี้นะคะ รถสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ ตัวรถพร้อมผันไถนะคะ ราคาเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น เรามาชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆนะคะ สินค้าใหม่ของเราค่ะ แทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L สองแปดศูนย์แปด คันนี้นะคะ เครื่องยนต์สวยๆนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวเครื่องสวยนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยถอด ไม่มีรั่ว ไม่มีซึมค่ะ หนูจัดชุดท่อปลายไทเทใส่ให้เรียบร้อย หล่อลั่นพร้อมลุยนะคะ แบตเตอรี่ตัวนี้เป็นแบตใหม่นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ รถเช็คสภาพเรียบร้อยพร้อมใช้นะคะ ชั่วโมงทำงานค่ะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ชั่วโมงเท่านั้น รถสวยทำงานน้อยนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ชั่วโมง ระบบเกียร์ค่ะ เกียร์หลัก แปด เกียร์เดินหน้า สี่ เกียร์ถอยหลังนะคะ ปรับเปลี่ยนเดินหน้าถอยหลังนะคะ อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย power เลี้ยวง่าย เบาสบายนะคะ รุ่นนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี สอง เพลานะ สำหรับสามเอ่อสำหรับ ยี่สิบแปด แรงนะคะ L สองแปดศูนย์แปด คันนี้ค่ะ ตัวสภาพยางนะคะ ตัวยางสภาพสวยนะคะ คันนี้นะ ยางสวยเดิมทั้ง สี่ เส้นนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหากันอยู่สำหรับ ยี่สิบแปด แรงค่ะ มาแล้วนะคะ ด้านท้ายสวยๆเลยค่ะ เกาะตัวตัดหญ้าเกาะตัวโรตารี่ได้เลยนะคะ อุปกรณ์ด้านหลังคันนี้เราจัดเป็นผานไถให้นะคะ เพิ่มเติมตัวโรตารี่จับหมุนตัวตัดหญ้าได้นะคะสำหรับสินค้าใหม่ของเราแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L สองแปดศูนย์แปด คันนี้ตัวรถพร้อมผานไถ ราคาเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ ร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี สี่ร้อย กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ